สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็จะพาเพื่อนๆไปดูเครื่องปั่นผ้านะครับเพื่อนๆ เกิดจากการที่ เครื่องปั่นแห้งไม่ปั่นนะครับเพื่อนๆ เราอันดับแรกเราก็มาถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก่อนจะทำงานครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ก็เปิด ฝานะครับ ฝาด้านหลังของเครื่องซักผ้านะครับเพื่อนๆ แกะออกมานะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรเราก็ไปเข้าไปดูนะครับ ไปเข้าไปดูก็ ลองขยับ สายไฟนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่ไม่แนบสนิทนะครับเพื่อนๆ ขยับดูนะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีความรู้ทางช่างนะครับเพื่อนๆ ก็ลองดูบางทีเรา เคยซักเคยปั่นนะครับ บางที สายไฟอาจขยับได้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองใช้วิธีนี้ ดูนะครับ เราก็จะมาลองดูนะครับเพื่อนๆว่าใช้ได้ไหม ทีก็ ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เปิด ดูนะครับเพื่อนๆ ก็หมุนอยู่ครับเพื่อนๆ ใช้ได้ครับ ครับขอบ